ประเทศหนึ่งที่มีการจับตามองถึงการเลือกตั้งนั้นก็คือที่ประเทศทูร์เคียนะครับซึ่งล่าสุดนั้นเนี่ยเขาบอกว่าการนับคะแนนของการเลือกตั้งประธานาธิบดีนั้นเนี่ยไปประมาณสัก 90% นะครับพบว่าคะแนนของเรเซป เทยิป เอร์โดกันผู้นำของทูร์เคียคนปัจจุบันนั้นเนี่ยคะแนนโหวตเนี่ยไม่ถึง 50% นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคะแนนโหวตไม่ถึง 50% นั่นหมายความว่าก็จะต้องมีการเลือกตั้งผู้นำของทูร์เคียรอบที่2นะครับผู้นำทูร์เคียนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีคะแนนอยู่ที่ 49.86% ในขณะที่คิลิกดาโรกรูซึ่ง เป็นผู้สมัครที่เป็นผู้คู่ชิงของประธานาธิบดีเรเซป เทยิป เอร์โดกันนั้นเนี่ยครับตอนนี้คะแนนอยู่ที่ 44.38% หลังจากผลคะแนนหลุด 50% นั้นปรากฏว่าล่าสุดนั้นเนี่ยครับทางด้านหน้าจอขนาดใหญ่ที่สำนักงานพรรค AK ของทางด้านเอร์โดอันในนครอิสตันบูลนั้นเนี่ยครับบรรยากาศการเฉลิมฉลองนั้นก็เรียกว่าลดลงทันทีนะครับซึ่งก็บอกว่าการเลือกตั้งครั้งใหม่รอบใหม่นั้นเนี่ยจะต้องไปเลือกกันอีกครั้งหนึ่งก็คือในวันที่ 28 พฤษภาคมนี้ครับ
นอกจากนี้นะคะในการหาเสียงช่วงโค้งสุดท้ายคือช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาของ เรเซป เทยิป เออร์โดกันนะคะได้มีการปราศัยค่ะกล่าวหาไปที่ฝ่ายค้านว่าทำงานร่วมกันกับโจไบเดนของสหรัฐในความพยายามที่จะโค่นล้มเจ้าตัวเนี่ยลงมาจากอำนาจโดยที่จากผลสำรวจเนี่ยค่ะก็มีการพูดถึงตัวเคมาล คิลิกดาโรกูด้วยนะคะที่เป็นผู้สมัครจากพรรคฝ่ายค้านนอกจากนี้ในยุทธศาสตร์การหาเสียงของเออร์โดกันในช่วงเดือนที่ผ่านมามุ่งเน้นไปที่ความสำเร็จต่างๆของรัฐบาลค่ะทั้งอุตสาหกรรมกลาโหมโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็อ้างบอกว่าฝ่ายค้านเนี่ยทำให้ความคืบหน้าต่างๆเหล่านั้นได้ถอยหลังลงประเด็นสำคัญคือมีคำกล่าวอ้างที่บอกว่าพวกฝ่ายค้านได้รับคำสั่งจากตะวันตกและพรรคฝ่ายค้านจะก้มหัวให้ความปรารถนาของบรรดาประเทศตะวันตกด้วยหากว่าได้รับการเลือกตั้งนอกจากนี้นะคะได้มีการอ้างอิงถึงคำพูดของไบเดนที่เผยแพร่โดยสื่อท้องถิ่นค่ะเมื่อมกราคมปี 2020 ครั้งที่ตัวแทนจากเดโมแครตหาเสียงชิงเก้าอี้ทำเนียบขาวในคราวนั้นนะคะไบเดนเนี่ยบอกว่าสหรัฐจะสนับสนุนฝ่ายตรงข้ามของเออร์โดกันด้วยการที่จะเอาชนะในศึกเลือกตั้งแล้วก็เน้นว่าทางตัวของเออร์โดอันเองเนี่ยไม่ควรที่จะพ้นจากตำแหน่งผ่านการทำรัฐประหารซึ่งความเห็นนี้ก็ถูกประณามโดยทางด้านของทูเคียด้วยนะคะในช่วงเวลานั้นนอกจากนี้ค่ะเป็นความเห็นของพวกนักแทรกแซงขณะที่เออร์โดอันเองก็บอกว่าการปราศัยในวันเสาร์ที่ผ่านมาไบเดนเนี่ยได้มอบคำสั่งให้โค่นล้มเจ้าตัวแล้วเขาก็บอกว่าตัวเขาเองเขาก็รู้เรื่องนี้เพราะคนของผมเนี่ยทุกคนทราบเรื่องนี้ดีนอกจากนี้นะคะได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ไปถึงคลีลิกคาโรกูที่แสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของรัสเซียโดยที่เออร์โดอันเองก็เรียกทางรัสเซียว่าเป็นพันธมิตรสำหรับทูเคียแต่ว่ารัสเซียเนี่ยเป็นหนึ่งในพันธมิตรสำคัญที่สุดในแง่ของผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรซึ่งไปสอดคล้องกับท่าทีของรัสเซียที่ออกมาปฏิเสธคำกล่าวหาของคลิกคาโรกูจากทางด้านของฝ่ายค้านนะคะที่อ้างบอกว่ารัสเซียเองก็มีการแทรกแซงศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีของทูเคียเช่นเดียวกันค่ะ
ครับการลงคะแนนเสียงในครั้งนี้เนี่ยครับจะไม่เป็นเพียงแค่ตัดสินว่าใครจะเป็นผู้นำคนใหม่ของทูร์เคียเท่านั้นนะครับซึ่งทูร์เคียนั้นเป็นประเทศสมาชิกนาโต้ที่มีประชากรราวๆ 85 ล้านคนแต่ยังมีการตัดสินด้วยว่าทูร์เคียนั้นจะมีการปกครองหลังจากนี้เป็นอย่างไร ในขณะที่เศรษฐกิจของประเทศนั้นเนี่ยกำลังมุ่งหน้าไปท่ามกลางวิกฤตค่าครองชีพและก็รูปแบบของนโยบายต่างประเทศที่คาดเดาไม่ได้นะครับผลการสำรวจความคิดเห็นก่อนหน้านี้นะครับเคมานคิลิสดาโรกรูข้าราชการวัยเกษียณ 74 ปีนั้นเป็นผู้สมัครที่เป็นตัวแทนของพรรคฝ่ายค้านรวมกัน 6 พรรคคู่แข่งคนสำคัญของเรเซป เทยิป เอร์โดกันนั้นเนี่ยครับมีคะแนนนำเพียงเล็กน้อยก่อนที่จะมีการเลือกตั้งนะครับแต่ว่าหลังจากที่การเลือกตั้งนั้นเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าจะต้องไปชิงชี้ขาดกันอีกครั้งในวันที่ 28 พฤษภาคมนี้การเลือกตั้งครั้งนี้มีขึ้น 3 เดือนหลังจากที่ก่อนหน้านี้เกิดแผ่นดินไหวทางตะวันออกเฉียงใต้ของทูร์เคียซึ่งตอนนี้เนี่ยครับมีผู้คนที่เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวไปแล้วเนี่ยกว่า 50,000 คนประชาชนจำนวนมากในจังหวัดที่ได้รับผลกระทบแสดงความไม่พอใจต่อการรับมือของรัฐบาลที่ค่อนข้างล่าช้านะครับแต่คาดว่าประเด็นดังกล่าวนั้นก็จะมีผลกระทบเพียงเล็กน้อยต่อการลงคะแนนเสียงของประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะเลือกรัฐสภาชุดใหม่ซึ่งน่าจะเป็นการแข่งขันที่เข้มข้นระหว่างกลุ่มพันธมิตรประชาชนซึ่งประกอบไปด้วยพรรค AK ที่มีแนวคิดอนุรักษ์นิยมของเรเซป เทยิป เอร์โดกันพรรคชาตินิยมและก็พรรคอื่นๆและกลุ่มแนวร่วมแห่งชาติของคิลิสดาโรกรูที่ประกอบไปด้วยพรรคฝ่ายค้าน6พรรครวมทั้งพรรคสาธารณรัฐประชาชนที่ก่อตั้งโดยมุสตาฟาเคมานอาตาเติร์กผู้ก่อตั้งสาธารณรัฐ ตุรกีเนี่ยครับหน่วยเลือกตั้งนั้นเนี่ยครับเขาเปิดลงคะแนนเนี่ยเหมือนกับบ้านเรานะครับก็คือตอน
ค่ะ
8 นาฬิกาไปจนถึง 17 นาฬิกาภายใต้การกฎหมายของการเลือกตั้งของทูร์เคียจะต้องมีการรายงานผลเนี่ยนะครับจนไปถึงตอน 21 นาฬิกานะครับแล้วก็ได้ข้อสรุปนั้นก็จะมีการคะแนนเสียงรอบตัดเชือกสำหรับตำแหน่งประธานาธิบดีอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าคนหนึ่งคนใดนั้นเนี่ยได้คะแนนไม่ถึง 50% นั้นก็จะต้องมีการเลือกตั้งกันอีกรอบหนึ่งในวันที่ 28 พฤษภาคมนี้นะครับสำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งชาวเคิร์ดเนี่ยครับก็มีสัดส่วนราว 15-20% ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะมีบทบาทสำคัญโดยกลุ่มแนวร่วมแห่งชาติก็บอกว่าไม่น่าจะได้เสียงข้างมากในรัฐสภาเพียงกลุ่มเดียวและแม้พรรคประชาธิปไตยประชาชนชาวเคิร์ดจะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของพันธมิตรฝ่ายค้านหลักแต่ก็แสดงการต่อต้านทางด้านเรเซป เทยิป เอร์โดกันอย่างรุนแรงหลังจากที่มีการปราบปรามสมาชิกพรรคในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา นอกจากนั้นแล้วเนี่ยครับพรรคประชาธิปไตยประชาชนชาวเคิร์ดนั้นยังได้ประกาศสนับสนุนคิลิดดาโรกรูในการแข่งขันชิงตำแหน่งประธานาธิบดีและก็เข้าสู่การเลือกตั้งรัฐสภาภายใต้สัญลักษณ์ของพรรคกรีนเลฟนะครับเนื่องจากว่าคดีในศาลที่ยื่นฟ้องโดยอัยการสูงสุดที่สั่งแบนพรรคประชาธิปไตยประชาชนชาวเคิร์ดนั้นเนื่องจากว่ามีความเชื่อมโยงกับกลุ่มติดอาวุธชาวเคิร์ดซึ่งพรรคแสดงการปฏิเสธนะครับ การเลือกตั้งทั่วไปของทูร์เคียนั้นถือเป็นการเลือกตั้งที่ประธานาธิบดีเรเซป เทยิป เอร์โดกันนั้นต้องเจอศึกหนักต้องกลับมาเป็นผู้นำในสมัยที่ 3 เนื่องจากว่าเขาโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากประชาชนถึงการรับมือกับปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดจากวิกฤตเงินเฟ้อนะครับ ทูร์เคียเผชิญกับปัญหาค่าครองชีพมาตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับในขณะที่อัตราเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นไปถึง85%ปัจจุบันนั้นเนี่ยครับการบริหารงานของประธานาธิบดีเรเซป เทยิป เอร์โดกันนั้นก็ลดอัตราดอกเบี้ยจนอยู่ในระดับต่ำเพื่อกระตุ้นการส่งออกส่งผลให้ค่าเงินรีลานั้นตกลงสินค้าก็มีราคาแพงขึ้นแล้วก็กำลังการจับจ่ายของชาวทูร์เคียนั้นก็น้อยลงนะครับ ทูร์เคียเป็นหนึ่งในประเทศสมาชิกขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต และก็ยังเป็นประเทศที่พึ่งพาการนำเข้าพลังงานจากรัสเซียจนทำให้รัสเซียนั้นเป็นผู้ส่งออกพลังงานรายใหญ่ที่สุดของประเทศโดยมีรายงานข่าวนะครับว่ามีการขอเลื่อนชำระค่าก๊าซธรรมชาติมูลค่าสูงกว่า600ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับรัสเซียเนี่ยไปจนถึงปีหน้าซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่แนบแน่นระหว่างทางด้านประธานาธิบดีเรเซป เทยิป เอร์โดกันกับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนะครับในขณะที่คิริตดาโรกลูให้คำมั่นว่าหากเขาได้รับชัยชนะเขาจะกลับไปใช้นโยบายเศรษฐกิจแบบดั้งเดิมและก็ยังกล่าวอีกว่าหากเขาหาทางให้กับประเทศกลับสู่ระบบการปกครองแบบรัฐสภาจากระบบประธานาธิบดีแบบบริหารของเอร์โดกันนั้นเนี่ยครับที่ผ่านมาก็ลงประชามติใน 2560 เขายังสัญญาว่าจะฟื้นฟูความเป็นอิสระของตุลาการที่นักวิจารณ์กล่าวหาว่าผู้นำคนปัจจุบันนั้นใช้ในการปราบปรามผู้ที่ไม่เห็นด้วยนะครับ ในช่วงเวลาที่อยู่ในอำนาจทางด้านเอร์โดกันนั้นได้ให้การควบคุมสถาบันส่วนใหญ่ของทูร์เคียอย่างเข้มงวดแล้วก็กีดกันกลุ่มเสรีนิยมและก็นักวิจารณ์โดย Human Rights Watch ระบุในรายงานโลกปี 2565 ว่าประเด็นด้านสิทธิมนุษยชนของทูร์เคียถดถอยเป็นประวัติการณ์ในรัฐบาลของเรเซป เทยิป เอร์โดกันครับ
สลับมาดูการเดินทางของเซเลนสกี้หน่อยนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่เมื่อวันเสาร์เนี่ยเดินทางไปเยือนอิตาลีและวันอาทิตย์เมื่อวานนี้นะคะเดินทางไปถึงที่เยอรมนีค่ะโดยเป็นการเดินทางโดยเครื่องบินของเยอรมนีนะคะพอทางเซเลนสกี้เดินทางไปถึงเนี่ยก็ได้ไปพบปะหารือกับทางประธานาธิบดีรวมถึงนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีด้วยซึ่งทางด้านของเซเลนสกี้เองค่ะได้รับการต้อนรับจากนายฟรังก์ วอลเทอร์ สไตน์ไมเออร์ประธานาธิบดีเยอรมนีในการเดินทางเยือนในครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่มีสงครามรัสเซียยูเครนและการเดินทางไปเยือนเยอรมนีของเซเลนสกี้ในตอนนี้ค่ะมีขึ้นหลังจากที่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทางรัฐบาลเยอรมนีนะคะมีการประกาศส่งมอบความช่วยเหลือทางทหารให้กับยูเครนมูลค่ากว่า 2,700 ล้านยูโรหรือว่าราวๆ 100,000 ล้านบาทค่ะซึ่งประกอบไปด้วยรถถังระบบต่อต้านอากาศยานและกระสุนปืนนับว่าเป็นการส่งความช่วยเหลือครั้งใหญ่ที่สุดของเยอรมนีนะคะนับตั้งแต่ที่รัสเซียเข้ารุกรานยูเครนพร้อมกับทั้งยังให้คำมั่นว่าจะสนับสนุนยูเครนตราบนานเท่าที่จำเป็นเซเลนสกี้เองได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์อ้างอิงถึงประเด็นสำคัญของการเดินทางเยือนเยอรมนีในครั้งนี้โดยระบุข้อความบอกว่าถึงกรุงเบอร์ลินแล้วอาวุธความช่วยเหลือที่ทรงพลังการป้องกันทางอากาศการฟื้นฟู EU NATO ความมั่นคงก็คือเหมือนเป็นการโพสต์เกี่ยวกับ keyword ที่เป็น keyword สำคัญทั้งหมดในการไปเยือนครั้งนี้นะคะนอกจากนี้เซเลนสกี้ยังได้เขียนลงบนสมุดอวยพรของประธานาธิบดีเยอรมนีด้วยค่ะบอกว่าในช่วงเวลาอันท้าทายที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของยูเครนเยอรมนีภาคภูมิใจที่จะเป็นพันธมิตรแท้เป็นมิตรแท้ของเราและเป็นพันธมิตรที่น่าไว้วางใจเราจะชนะและนำความสงบสุขกลับมาสู่ยุโรปด้วยกันก็คือเซเลนสกี้เนี่ยชมเยอรมนีว่าเป็นมิตรแท้และเป็นพันธมิตรที่น่าไว้วางใจนอกจากนี้เซเลนสกี้เองได้พบกับนายโอลาฟ โชลนายกรัฐมนตรีเยอรมนีด้วยนะคะโดยได้กล่าวในแถลงข่าวว่า ยูเครนเนี่ยกำลังเตรียมตัวสำหรับการโจมตีตอบโต้เพื่อปลดปล่อยดินแดนของยูเครนที่ถูกยึดครองโดยรัสเซีย และไม่ใช่เพื่อโจมตีดินแดนของรัสเซียแต่อย่างใดเซเลนสกี้ได้กล่าวขอบคุณโชสำหรับความช่วยเหลือทางทหารและทุกอย่างที่เยอรมนีมอบให้ในความช่วยเหลือครั้งนี้ ซึ่งจะส่งเสริมช่วยความเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับการป้องกันของยูเครนได้เป็นอย่างมากเซเลนสกี้ได้กล่าวนะคะว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะกำหนดจุดจบของสงครามในปีนี้ และสามารถทำให้ความพ่ายแพ้ของผู้รุกรานไม่สามารถย้อนกลับไปได้ในปีนี้ โดยที่มีกำหนดที่จะเดินทางต่อไปยังทางตะวันตกของเยอรมนีด้วย เพื่อรับรางวัลชาร์มานที่มอบให้กับเขาและชาวยูเครน เพื่อเป็นเกียรติให้กับการทำงานให้กับยุโรปนะคะ
ครับในขณะที่เอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสนั้นนะครับก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเขาบอกว่าเวลานี้รัสเซียนั้นพ่ายแพ้ทางภูมิรัฐศาสตร์ในสงครามของพวกเขากับยูเครนเป็นที่เรียบร้อยและก็กลายว่ารัสเซียนั้นกลายเป็นรัฐบริวารของจีนนะครับโดยทางด้านเอ็มมานูเอลมาครงนั้นบอกว่าโดยพฤตินัยพวกเขาเข้าสู่รูปแบบของการเป็นทาสรับใช้ในเรื่องเกี่ยวกับจีนและสูญเสียการเข้าถึงบอลติกซึ่งมีความสำคัญยิ่งสืบเนื่องจากการกระตุ้นการตัดสินใจเข้าร่วมนาโต้ของสวีเดนและฟินแลนด์ นอกจากนี้นะก็บอกว่าไม่อยากเชื่อนะครับว่าในเวลาเพียงแค่2ปีพวกเขาได้พ่ายแพ้ทางภูมิรัฐศาสตร์เป็นที่เรียบร้อยมาครงกล่าวก่อนที่ทางด้านประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นเนี่ยครับจะเดินทางเยือนกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับแล้วก็บอกว่าเขาขอพูดอย่างชัดเจนรัสเซียนั้นต้องไม่ได้รับชัยชนะในการทหารในสงครามครั้งนี้ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับเราที่จะให้ความช่วยเหลือยูเครนอย่างไรในการปฏิบัติการโจมตีตอบโต้ของพวกเขาและแนวทางการเตรียมการในประเด็นรับประกันความมั่นคงในการเจรจาที่เกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทางด้านเอ็มมานูเอลมาครงนั้นยังบอกนะครับบอกว่าตัวเองนั้นพูดมาโดยตลอดว่าท้ายที่สุดแล้วโครงสร้างด้านความมั่นคงของยุโรปจำเป็นที่จะต้องปกป้องยูเครนแต่มันต้องคาดการณ์ถึงการไม่เผชิญหน้ากับรัสเซียเช่นกันและการฟื้นอิทธิพลที่สมดุลและยั่งยืนเขายังคงที่มีความ ต้องการอีกหลายหลายย่างก้าวนะครับในการดำเนินการก่อนที่จะพาไปถึงจุดนั้นนั่นก็คือการรับประกันความมั่นคงของยุโรปและก็ปกป้องยูเครนครับ
นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมทางรัฐบาลของรัสเซียออกมากล่าวหายูเครนค่ะว่ามีการใช้ขีปนาวุธนำวิถีพิสัยไกลที่ได้รับมาจากประเทศอังกฤษนะคะในการโจมตีเป้าหมายที่เป็นพลเรือนนั่นเองค่ะโดยที่ทางกระทรวงกลาโหมของรัสเซียออกแถลงการเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยทางกองทัพยูเครนใช้ขีปนาวุธนำวิถีพิสัยไกลจากอากาศสู่พื้น Storm Shadow ซึ่งได้รับมาจากสหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษโจมตีไปที่โรงงาน2แห่งในเมืองลูฮันค่ะที่อยู่ภายใต้การยึดครองของรัฐบาลรัสเซียในทางตะวันออกของยูเครนส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บจำนวนหนึ่งนะคะซึ่งรวมถึงเด็กด้วยอีก6คนรวมถึงมีอาคารบ้านเรือนที่อยู่ในบริเวณนั้นหลายหลังก็ได้รับความเสียหายค่ะขณะเดียวกันกองทัพรัสเซียอ้างอิงถึงการยิงเครื่องบินขับไล่2ลำของกองทัพยูเครนซึ่งเป็นรุ่นซู 24 และมิก 29 ซึ่งยิงขีปนาวุธโจมตีเมืองลูฮันแต่ว่าไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะว่าใช้อาวุธใดในการยิงส่วนทางกระทรวงกลาโหมยูเครนยังไม่มีความเห็นอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งทางสหราชอาณาจักรหรือว่าทางอังกฤษเองเนี่ยเป็นประเทศแรกที่มอบความสนับสนุนด้านขีปนาวุธนำวิถีพิสัยไกลให้กับกองทัพยูเครนทางด้านของเบนวอลเลสรัฐมนตรีกลาโหมของสหราชอาณาจักรออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะว่าขีปนาวุธ Storm Shadow มีระยะทำการไกลกว่า 250 กิโลเมตร สามารถยิงได้จากอากาศยาน แล้วก็จะช่วยลดความเสี่ยงให้กับทหารยูเครนได้ด้วย ซึ่งไม่ต้องประจำการใกล้กับแนวรบชายแดนมากนักนอกจากนี้ขีปนาวุธ Storm Shadow นี้สามารถหลบหลีกการจับตรวจของเรดาร์ได้ด้วยนะคะ โดยตัวของวอลเลสเองก็ยืนยันว่าทางสหราชอาณาจักรกำหนดเงื่อนไขกับกองทัพยูเครนที่จะใช้งานขีปนาวุธรุ่นนี้ภายในดินแดนซึ่งอยู่ภายใต้อธิปไตยของยูเครนและได้รับการรับรองตามกฎหมายระหว่างประเทศเท่านั้นค่ะ
ครับ ในขณะที่หนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์นั้นได้ออกมาเปิดเผยถึงเอกสารลับของเพนตากอนที่รั่วครั้งใหญ่ก็พบว่ากรณีที่ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นเคยให้คำมั่นสัญญากับชาติตะวันตกทั้งหลายว่าจะไม่ใช้อาวุธของชาติเหล่านั้นโจมตีลึกเข้าไปในแผ่นดินรัสเซียนั้นเนี่ยครับปรากฏว่าในการค้นพบเอกสารลับล่าสุดชั่วคราวที่มีการหลุดออกมาผ่านแพลตฟอร์ม Discord เนี่ยนะครับและก็ไม่เคยเปิดเผยก่อนหน้านี้พบว่าวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นไม่ได้ทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับชาติตะวันตกนะครับ
ค่ะ
โดยเอกสารลับดังกล่าวนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันมีการประทับตรากันเอาไว้เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าเป็นลับสุดยอดแล้วพบว่าเป็นการดักฟังนะครับคำสั่งที่วโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นเนี่ยได้มีการพูดกับบรรดาผู้บัญชาการกองทัพต่างๆนะครับซึ่งเอกสารนี้มาจากเพนตากอนนั่นหมายความว่าเพนตากอนเองนั้นก็ไปดักฟังวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นะครับในการสั่งการหรือว่าพูดคุยในการสั่งการต่างๆก็บอกว่าสิ่งที่เซเลนสกี้นั้นเนี่ยครับได้มีการสั่งการไปยังกองบัญชาการต่างๆก็บอกว่าคือให้ใช้อาวุธเนี่ยโจมตีเข้าไปยังแผ่นดินของรัสเซียนะครับซึ่งก็แตกต่างจากสิ่งที่เซเลนสกี้นั้นได้รับปากกับชาติตะวันตกไว้ว่าจะไม่โจมตีไปยังแผ่นดินของรัสเซียแต่จะใช้ขีปนาวุธหรือว่าอาวุธต่างๆที่ได้จากตะวันตกนั้นเนี่ยโจมตียังกองกำลังของรัสเซียที่ยึดครองแผ่นดินของยูเครนเอาไว้เนี่ยครับ เขาบอกว่าในการประชุมลับเมื่อปลายเดือนมกราคมนั้นผู้นำยูเครนออกโรงเสนอให้มีการโจมตีภายในดินแดนของรัสเซียขณะที่เคลื่อนกำลังภาคพื้นยูเครนเข้าไปในดินแดนข้าศึกเพื่อเข้าควบคุมเมืองจำนวนหนึ่งบริเวณพรมแดนของรัสเซียซึ่งบอกว่าเอกสารลับดังกล่าวนั้นที่บอกว่าประทับตราลับสุดยอดนั้นเนี่ยครับก็เพื่อเป้าหมายเนี่ยก็คือว่าจะทำให้ยูเครนนั้นมีแต้มต่อทางด้านการเจรจากับรัสเซียนั่นเองในขณะที่การประชุมเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ร่วมกับผู้บัญชาการทหารสูงสุดยูเครนนั่นก็คือพลเอกวาเลรีซาลูสนีนะครับพบว่าประธานาธิบดีของยูเครนนั้นแสดงความวิตกว่ายูเครนนั้นไม่มีขีปนาวุธพิสัยไกลที่มีความสามารถในการโจมตีถึง การเกณฑ์กำลังทหารรัสเซียในดินแดนของรัสเซียได้ดังนั้นเนี่ยก็บอกว่าแนะนำให้มีการโจมตีที่การตั้งรับการเกณฑ์กำลังพลทหารโดยไม่ระบุตำแหน่งนะครับโดยเฉพาะในรอสตอฟทางตะวันตกของรัสเซียโดยการใช้โดรนเป็นอาวุธเนี่ยแทนนะครับในการที่เข้าโจมตีพื้นที่ของรัสเซีย นอกจากนั้นเนี่ยครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นได้มีการประชุมร่วมกับ ยูริยาสเวเรนโกนะครับก็พบว่าเซเลนกี้นั้นเป็นคนออกความเห็นแนะนำให้ยูเครนนั้นระเบิดท่อส่งก๊าซนะครับที่สร้างขึ้นในสมัยอดีตสหภาพโซเวียตนั่นก็คือท่อรูสบรานะครับท่อนี้เนี่ยเป็นการส่งก๊าซจากทางด้านรัสเซียเนี่ยเข้ามาที่ยูเครนแล้วก็ส่งต่อให้ฮังการีโดยทางด้านโวโลดิมีร์เซเลนกี้นั้นแนะนำว่ายูเครนสมควรระเบิดท่อส่งก๊าซแล้วก็ทำลายอุตสาหกรรมของฮังการีของนายกรัฐมนตรีวิกเตอร์ออร์บานเสียซึ่งต้องพึ่งพาน้ำมันเนี่ยครับจากทางด้านรัสเซียนั่นเองในขณะที่ทางด้านวอชิงตันโพสต์นั้นยังรายงานนะครับประเด็นการใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลเพื่อโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนรัสเซียเป็นสิ่งที่อ่อนไหวสำหรับสหรัฐอเมริกานะครับที่มีความวิตกกังวลว่าความขัดแย้งระหว่างยูเครนนั้นอาจจะถูกยกระดับลุกลามจนไม่สามารถควบคุมได้กลายเป็นการเผชิญหน้าไประหว่างสหรัฐและรัสเซียในที่สุดนะครับ เซเลนกี้นั้นเนี่ยเมื่อถูกวอชิงตันโพสต์ถามถึงข่าวกรองที่ชี้ไปว่าเขากำลังพิจารณาในการใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลในการโจมตีรัสเซียผู้นำยูเครนตอบกลับเพียงว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ยูเครนรู้สึกสนุกไม่มีใครในประเทศเราที่ออกคำสั่งต่อการโจมตีของดินแดนรัสเซียสื่อสหรัฐชี้ว่ายังไม่เป็นที่ชัดเจนว่าสหรัฐได้เปิดเผยเรื่องนี้ให้พันธมิตรชาติอื่นๆของสหรัฐได้รู้ในแผนการของเซเลนกี้ด้วยหรือไม่ซึ่งพบว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นอังกฤษก็ได้มอบ ขีปนาวุธพิสัยไกล Storm Shadow นะครับซึ่งก็บอกว่ามีระบบ stealth ที่มีพิสัยทำการไกลเนี่ย155 ไมล์หรือมากกว่าในส่วน250 กิโลเมตรนั่นเองนะครับแล้วก็ไกลกว่าระบบไฮมาร์สที่ทางด้านสหรัฐอเมริกานั้นได้เคยมอบให้ไว้กับทางด้านยูเครนครับ
คุณผู้ชมคะมีการออกมาตอบโต้กันนะคะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยทางเซเลนสกี้ค่ะได้ออกมาพูดบอกว่าพวกเจ้าหน้าที่ของสหรัฐเนี่ยอาจจะต้องเจอกับจุดจบที่น่าเศร้านะคะแล้วก็เหมือนเป็นการขู่ไปยังทางรัสเซียกลายเป็นว่าทางรัสเซียออกมาตอบโต้เหมือนกันค่ะโดยที่เดมิทรี เมดเวเดฟอดีตประธานาธิบดีรัสเซียออกมาขู่กลับเหมือนกันนะคะบอกว่าเซเลนสกี้เองเนี่ยก็จะเผชิญกับชะตากรรมเดียวกันกับอดอล์ฟ ฮิตเลอร์เผด็จการนาซีเตือนเลยนะคะว่าถ้าเกิดยังทำแบบนี้อยู่เนี่ยระวังจะเจอชะตาแบบเดียวกันซึ่งเมเวเดฟเองค่ะได้เขียนบนเทเลแกรมนะคะบอกว่าเราไม่รู้ว่าใครกันแน่ที่จะเจอจุดจบก่อนกับเปรียบเปรยประธานาธิบดียูเครนกับฮิตเลอร์ที่มีการเรียกได้ว่าตัดสินใจปลิดชีพตัวเองนอกจากนี้ยังได้มีการกล่าวหาเซเลนสกี้ด้วยนะคะว่ามีความปรารถนาให้ทุกคนในรัสเซียเนี่ยตายซึ่งเป็นการตอบโต้คำพูดของเซเลนสกี้ที่ให้สัมภาษณ์กับทางสำนักข่าวท้องถิ่นค่ะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยทางเมดเวเดฟเองระบุว่าเชื่อผมเถอะพวกคนที่อยู่ในเครมลินก็คือในรัสเซียพวกเขาจะพบจุดจบที่เลวร้ายโดยที่ประธานาธิบดียูเครนได้แสดงถึงความปรารถนาอยากจะเห็นถึงการเสียชีวิตอย่างรวดเร็วของพวกผู้นำรัสเซียในปัจจุบันโดยกล่าวว่าแน่นอนว่าคนเหล่านี้เนี่ยจะไม่ตายตามธรรมชาติคือเป็นการออกมาขู่กันไปกันมานะคะซึ่งการให้สัมภาษณ์ของเซเลนสกี้เนี่ยมีขึ้นไม่ถึง2สัปดาห์ตามหลังเหตุการณ์โดรนโจมตีที่วังเครมลินซึ่งทางรัสเซียเนี่ยให้คำจำกัดความว่าเป็นความพยายามลอบสังหารปูตินแล้วก็เป็นการก่อการร้ายแต่ปูตินเนี่ยไม่ได้อยู่ในที่แห่งนั้นตอนที่เกิดเหตุขณะที่รัสเซียเองก็ออกมากล่าวหายูเครนว่าบงการในการโจมตีครั้งนี้ แล้วก็สงวนไว้ซึ่งการตอบโต้ตามความเหมาะสมนะคะถึงแม้ว่ายูเครนจะออกมาปฏิเสธในเรื่องนี้ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องส่วนทางด้านของคิริล บูดานอฟหัวหน้าหน่วยข่าวกรองของยูเครนได้มีการประกาศในเวลาต่อมาว่าจะเดินหน้าคนรัสเซียทุกหนทุกแห่งจนกว่ายูเครนจะได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาดส่วนทางรัสเซียก็ตราหน้าถ้อยแถลงนี้ว่าเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจอย่างแท้จริงและเป็นการยืนยันว่ายูเครนเนี่ยเกี่ยวข้องกับการบงการโจมตีก่อการร้ายในครั้งนั้นนะคะ
พักกันก่อนสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูนะครับความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์หลังจากมีการสู้รบกันจนทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วกว่า30รายล่าสุดนั้นเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการหยุดยิงเป็นเวลา5วันโดยอียิปต์นั้นเป็นตัวกลางในการเจรจาสงบศึกครับ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store